สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ ในตัวระบบนี้นะครับ เป็นระบบในการเตือนเอกสารหมดอายุนะครับ อย่างเช่นเรา ทำงานในบริษัทนะครับ อาจจะมีเอกสารเกี่ยวกับ ใบ ต่ออายุวิศวะ ใบต่ออายุแพทย์เอกสารหรือว่า ใบต่ออายุการอบรมต่างๆนะครับ หรือถ้าเป็นครูก็มีการต่ออายุครูอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนว่าเฮ้ย คนนี้นะบริษัท พนักงานคนนี้นะ เอกสารตัวนี้กำลังจะหมดอายุแล้วนะครับ ระบบนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนขึ้นมาในหน้าเว็บง่ายๆนะครับทำแบบง่ายๆขึ้นมาเนี่ยว่าเฮ้ยเอกสารอันนี้จะหมดอายุแล้วนะ ไปต่อซะแล้วก็กำหนดประมาณว่า1เดือนนะครับ ให้แจ้งเตือนมา เราก็กำหนดเวลาเอาได้นะครับ ว่าจะให้แจ้งเตือนตอน ก่อนหมดสักกี่วันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ตัวล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับ ก็เข้ามาที่ล็อกอินนะครับ เข้ามาปุ๊บ ก็เป็นแอดมินครับ ก็จะเห็นแดชบอร์ดขาวๆง่ายๆสะอาดๆนะครับ ก็จะมีการแจ้งนะครับ เป็นแดชบอร์ดขึ้นมาว่ามีการแจ้งเตือนกี่รายการนะครับ มีพนักงานทั้งหมด6คนนะครับ ทั้งหมด6คน ปัจจุบันทำงาน6คน แล้วก็ พนักงานเก่านะครับ หมายถึงว่าพนักงานที่ไม่ได้ทำงานแล้วนะกี่คนนะครับ คราวนี้มาที่ข้อมูลพนักงานครับ เราก็อาจจะแอดข้อมูลพนักงานเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพพนักงานนะครับก็แอดรูปภาพพนักงาน แล้วก็คำนำหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ใส่ลงไปครับ แบบนี้ครับ อีเมลครับ ก็ใส่ลงไปครับ ID ไลน์ครับ ต่อไปที่อยู่ครับที่อยู่ก็ใส่ลงไปครับ ไม่มีอะไรง่ายๆ วันนี้วันเดือนปีเกิดครับ ก็ ใส่ไปปกติครับสำหรับคนที่อยากได้เดือนปีเกิดที่เป็นภาษา ที่เป็นพศก็ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้เป็นคศใช่ไหมครับ ใครอยากได้พศก็ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนใหญ่แล้วก็ รหัสพนักงานนะครับ ก็ใส่เข้าไป นี่ครับ แผนกอะไรครับ แผนกไอทีตำแหน่งครับ เป็นช่างทั่วไป ความรับผิดชอบก็ใส่ลงไปครับ ไอ้ตัวนี้ก็สามารถเก็บเป็นระบบเก็บพนักงานก็ได้ครับ อะไรข้อมูลพนักงานอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็สิทธิ์ในการเข้าใช้ระบบนะครับ ก็เข้าไปใส่ลงไป รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นพนักงานอยู่หรือไม่นะครับ แล้วก็เป็นผู้ดูแลหรือเป็นผู้ใช้งานนะครับ กดบันทึก อันนี้เป็นแอดมินนะครับ เป็นคน จัดการนะครับเข้ามา เสร็จแล้วก็จะมีเอกสารเห็นไหมครับ เอกสาร อย่างเช่นนายคนนี้มีเอกสารอะไรบ้างครับ ก็แอดเอกสารเข้าไปครับ เพิ่มเอกสารเข้าไป นี่ครับ ก็เลือกไฟล์เอกสารครับ เลือกแล้วครับไฟล์เอกสารสมมติว่าเป็นเอกสารเรียกที่เอกสารลงไปครับ ชื่อเอกสารครับ เอกสารขอ ต่ออายุครูแล้วกันนะครับ ง่ายๆ ก็ใส่วันเดือนปีครับที่หมดอายุนะครับ อาจจะไปหมดอายุวันที่ 22 ครับ มีนา วันที่ 16กดบันทึกครับ เห็นไหมก็มี ขึ้นมาครับ พอไปที่แจ้งเตือนปุ๊บ เห็นไหมครับ มันยังไม่หมดอายุครับ เราตั้งไว้ว่าหมดอายุภายใน1เดือน มันยังไม่หมดอายุ คราวนี้เราแก้ไขครับ มาที่เอกสารครับแก้ไขเอกสารนะครับ ให้มันหมดวันที่ 17 ใช่ไหมครับให้มันหมดวันที่ 18 เลย เดือนมีนาครับ ให้มันหมดวันที่ 18 โอเคไหมครับกดบันทึก คราวนี้มาดูที่แจ้งเตือนครับ เห็นไหมครับ ตรงแจ้งเตือนก็จะขึ้นมาว่าเอกสารนะใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับ หมดอายุที่ 18 มันก็ขึ้นมา เอกสารไหนที่ยังไม่หมดอายุภายใน1เดือนเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นมานะครับ แต่เอกสารไหนที่หมดอายุภายใน1เดือนเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ ก็ ในระบบนี้ครับ ก็จะเป็นระบบเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลพนักงาน แล้วก็แจ้งเตือนเอกสารหมดอายุได้นะครับ ครับ ง่ายๆครับ ใช้งานง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ